แฟนของฉันเป็นคนหนองคาย
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ดิ
เมื่อนี้มีไลฟ์สดปะ
มีเลยนะ บักบ้านไรบ่บักบ้านอ่ะ
บ่มีบ่มีบ่มี
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่ผู้ใดไลฟ์
มี บาทนี่
กล้อง นาลาผู้ใดหนีเมียมาเที่ยวระวังเห็นเด้อจ้า เอาละเอาละ เอาไหมเอาไหม
เอาให้ถูกต้อง
แฟนของฉันชื่อบอยศิริชัย
นั่น
นะแฟนของฉันเป็นคนหนองคาย
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ดิ
เมื่อนี้มีไลฟ์สดปะ
มีเลยนะ บักบ้านไรบ่บักบ้านอ่ะ
บ่มีบ่มีบ่มี
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่ผู้ใดไลฟ์
มี บาทนี่
กล้อง นาลาผู้ใดหนีเมียมาเที่ยวระวังเห็นเด้อจ้า เอาละเอาละ เอาไหมเอาไหม
เอาให้ถูกต้อง
แฟนของฉันชื่อบอยศิริชัย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า